เอาล่ะสำหรับวันนี้ลุงผ.อจะพาพวกเราเนี่ย บุกป่าในเมืองกันทีนะครับ ซึ่ง สถานที่นี้แหละลุงผ.อก็เคย พาพวกเรา ชมกันคลิปสองคลิปแล้วนะครับ ซึ่ง เป็น สถานที่ของ มหาลัยขอนแก่น ครับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในส่วนของ คณะแพทยศาสตร์นะครับ โรงพยาบาล ศรีนครินทร์ขอนแก่น นะครับ แต่ว่าไม่ได้พาไปเที่ยวโรงพยาบาลกันนะ วันนี้ลุงผ.อจะพาพวกเราเนี่ยบุกป่าในเมือง นะเพื่อตามกระรอกสี นะตรงนี้ก็เลยนำเสนอว่ามีกระรอกสีนี่เยอะ นะครับกระรอกสีเยอะ ก็ไปตามดูว่าหลังจาก ลงคลิปแรกเนี่ยเป็นปี นะครับเกือบปีเนี่ย จะมีกระรอกสีให้เราได้เห็นบ้างไหม ครับ ถ่ายกับ มือถือเบ็ดอึด นะครับ หนักครึ่งกิโลกว่านะมือถือตัวนี้ อูกิเทลนะ โอกิเทลหรืออูกิเทลไม่รู้นะครับ ยี่สิบ Pro ดับเบิลยู อี Pro โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะตามหากระรอก สีตัวเล็กๆอ่ะนะครับ หลากสีเนี่ยที่เคยเห็นเนี่ย ยังมีอยู่บริเวณนี้ไหมนะครับ แล้วก็พาดูชมดูต้นไม้ ที่เขาเว้นไว้นี่นี่นี่เห็นเป็น background เนี่ยนะครับว่ามีต้นอะไรบ้างเคยรู้จักอะไรบ้างหลวงพ่อไม่ได้รู้จัก ทั้งหมดนะครับถึงว่าหลวงพ่อเรียนเกษตรมานี่แหละนะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้จักต้นไม้ทั้งหมดนะครับ งั้นให้เราดูกันว่ามีต้นไม้อะไรบ้างที่เขาอนุรักษ์ไว้ ขั้นต้นก็เดิน แนวเลียบถนนนะครับฝั่งนั้นก็คือฝั่งอาคารเรียนนะครับอาคารเรียนรวมของคณะแพทยศาสตร์ นะ ซึ่งหลวงพ่อก็จะพาพวกเราเนี่ย เดินแล้วก็เดี๋ยวก็จะให้เราไปดูกระรอกสีที่ ที่ที่ ที่ฝั่ง ฝั่งที่ถนนนะขวางหน้านั้นคือ หน้าถนนนะครับ ถนนยาวตัดเข้าไปในตัวเมืองมีรถวิ่งอยู่ นะแต่ในส่วนนี้แหละ ระหว่างอาคารกับถนนใหญ่ ของเมืองขอนแก่นเนี่ยนะครับ มันจะมีต้นไม้หลากหลาย สายพันธุ์ นะ นี่ให้เป็นที่อยู่ของสัตว์ ต่างๆนะครับ ลุงพอพยายามจะซูมไม่น้อยนะครับเพราะว่ากล้อง กล้องของมือถือตัวนี้ซูมได้แค่สี่เท่าเอง นะนี่ดู ต้นไม้หลากหลายมากนะครับหลากหลายสายพันธุ์ นะซึ่งให้ความชุ่มชื้น นะ แล้วก็ร่มเงานะ พวกขี้ยงขี้ยาพวกมากินข้าวเวลาพาญาติมาโรงพยาบาลเนี่ย ก็เอาข้าวมาคดข้าวออกมาเองก็มากินกันตรงนี้ก็ร่มรื่นดีนะครับนี่ นะ นี่ อันนี้น่าจะเป็น สะเดาช้าง นะสะเดาเทียม นี่ ดูนะครับนี่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ <coughs> ซึ่ง ในโซนของอาคารลุงบัวจะไม่ถ่ายให้พวกเราดูลุงบัวบอกแล้วว่าจะตามล่า กระรอกนะไม่ล่านะตามดู กระรอกสี นะ ดูนะครับ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ แห่งหนึ่งนะครับที่ให้ เด็กรุ่นหลังเนี่ยถ้าสนใจเนี่ย ได้มาดูธรรมชาตินะครับใน จะว่าสวนป่าก็ไม่ใช่นะเขาปรับปรุงกันอยู่ด้วยเป็นที่นั่งพักผ่อน นะแต่ในส่วนนี้นี่ ยังเพิ่งจะเริ่มพัฒนาแบบช้าๆนะครับ ช้าๆนี่หลวงพ่อก็พาพวกเราเดินไปไม่เยอะหรอก เจอกระรอกตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นก็แล้วกัน นะนี่ให้ดูต้นไม้ นี่ ดูนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์ นี่ นะครับ นี่ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งถ้าโค่นทิ้งเสียก็เสียดายนะลุงพอเสียดายมากถ้าโค่นทิ้ง นะ แต่ทางที่ดี ถ้าจะให้เป็นแหล่งเรียนรู้จริงๆอ่ะนะครับ ถ้ามีป้ายมีอะไร ชี้เบาะแส นะให้เด็กรุ่นหลังได้รู้ว่าเป็นต้นอะไรบ้างเนี่ย ก็น่าจะดีนะครับแต่คาดว่าเขาคงน่าจะทำแหละนะ เพราะตรงนี้เป็นสถาบันศึกษานะครับ ถึงอยู่คณะแพทยศาสตร์ก็ได้นะก็เป็นที่ฝึก นักศึกษาแพทย์ ต่อไปก็เป็นบุคลากร ที่มีความสำคัญ นะยื้อชีวิตมนุษย์ นะถือว่าสำคัญมากนะ <laughs> สำคัญมาก นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสถาบันศึกษา ก็น่าจะมี ต่อไปก็น่าจะพัฒนาให้มี ชื่อมีสปีชีส์มีที่มา นะนี่ก็มีมานั่ง เป็นบางจังหวะนี่ก็เริ่ม เขาน่าจะปรับปรุงระบบประปานะนั่นเห็นท่อ พี อี นะครับเห็นท่อ พี อี วางอยู่เดี๋ยวจะเดินเนี้ยนะไม่ไปยาวแล้วเพราะว่าที่เขาเยอะหลายพันไร่ นะ เอาเป็นว่า เดินกลับ เผื่อได้เจอ น้องกระรอกนะนี่หลวงพ่อเดินมาจากตรงนั้นอะไรเมื่อกี้นะ นี่ นี่ ครับ นี่ลูกใต้ใบ ของพันธุ์อีสานนะลูกใต้ใบของแถบอีสานนี่ น่าจะคนละสายพันธุ์กับภาคใต้นะของภาคใต้นี่จะต้นเล็กกว่านี้นะลูกใต้ใบนี่ นี่เป็นสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติทางยา อ่า นี่ ข้างใต้นะก็มีต้นไม้ดอกไม้ประดับ น่าจะขึ้นเอง อ่านี่ นะนะนะนก เดี๋ยวน่าจะได้เห็น อ่ากระรงกระรอกกันบ้างนะครับ นี่ นะครับฝั่งข้างนั้นก็คือถนนใหญ่นะครับถนนใหญ่ถนนแปดเลนเก้าเลนสิบเลนไม่รู้นะ ซึ่งเป็นถนนหน้า โรงพยาบาลหน้ามหาลัยมหาวิทยาลัย นะวิทยาลัยขอนแก่นหรือมข นะครับ เดี๋ยวลุงพอจะพาพวกเราเนี่ย ดูนะครับนี่มีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมาก นะครับเยอะมากเห็นไหม นะ นี่ นี่ต้นไม้ใหญ่ที่เขาเว้นไว้นะ ซึ่งเป็นต้นอะไรบ้างลุงพอก็ไม่ค่อยรู้จักหมด นะ ใครที่รู้จักก็คอมเมนต์นะว่าเป็นต้นอะไร เพื่อแบ่งปันความรู้กัน นะครับแบ่งปันความรู้กัน นะ ซึ่ง ตรงนี้นี่เป็นพื้นที่ของ คณะแพทยศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ นะของภาคอีสาน นะของประเทศไทย นะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัย ที่มีชื่อเสียง นะมีลูกศิษย์ลูกหา เยอะแยะไปหมดนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยในส่วนนี้เป็นส่วนของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะ ซึ่งเป็นที่ฝึกแพทย์เป็นที่ ฝึกนิสิต นี่ เริ่มเริ่มเริ่มจะมีนกมีอะไรบ้างแหละเนี่ยผมก็จะเดินตามที่เขา เอารถ นะเอารถดันรถไถ ทางมันจะไม่รกเกินไป นะจะเห็นข้างหน้าก็เป็นมานั่ง นะให้คนได้นั่ง นะครับยุงก็เยอะนะเพราะว่าอย่างว่าแหละเดินในป่า นะเดินในป่า เพราะฉะนั้นยุงเยอะอยู่แล้ว นะ เพราะว่ามันเป็นชื้นตรงนี้ฝนตกดีนะฝนตกดีลุงพอมาทุกครั้งนี่จะเห็นร่องรอยของฝนตกนี่ดูดูดินมีความชื้นเห็นไหม ดินก็มีความชื้น นี่ เมื่อก่อนลุงผ.อเนี่ยมาถ่ายนี่จะเห็นกระรอกนั่นเห็นไหม แน่เริ่มเริ่มเริ่มเห็นแล้ว แน่แน่ที่ ต้นไม้ไหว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 อยู่แหละ นะครับ เริ่มเริ่มเห็นกระรอกแล้ว นะเดี๋ยวจะ ถ้าโชคดีอ่ะสีดำนะ นี่ สีดำนะครับนั่นเห็นไหมสีดำ นะ กระรอกดำสนิทเลยนะครับไม่ใช่สีดำเทา นะ เริ่มเห็นแล้ว อ่ามันแอบอยู่ในที่ รกๆนะครับรกๆจริงๆแล้วมันมีหลากสีนะครับ มีหลากหลายสี เอ่อซึ่ง วันนี้นี่ตรงไหน บรรยากาศไม่เหมาะสม หรือว่า มันหนีไปอยู่ที่อื่นเพราะเขาทำตรงนี้เมื่อก่อนเป็นที่รก นะเขามาปรับปรุงที่ใหม่ ตรงนี้น่าจะเพื่อวางท่อประปาหรือจะปรับปรุงใหม่ไม่รู้ มันก็เลย มีน้อยนะครับมีน้อยไม่มากเท่าที่ควร นะครับ นี่ นี่นั่นเป็นตึก ตึกที่เห็นข้างหน้านี่นะเป็นตึกของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ทั้งนั้นเลยนะในส่วนของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มันก็มีนกเอี้ยง นะมีนกเอี้ยงนกพิราบ นกเขา เยอะแยะไปหมดนะครับ ในส่วนนี้ นี่แถวนี้แหละเมื่อก่อนนี่แถวนี้นี่จะมีกระรอกสีหลากสีเลยนะ เออมีกระรอกหลากสีเยอะมาก มาเที่ยวหามีคนเอาอาหารมาให้ด้วยนะ เออ เอาเศษอาหารอะไรมาตั้งไว้นี่มันก็จะมากิน แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยเห็นเศษอาหารมาตั้งไว้แถวนี้สักเท่าไหร่แล้ว นะ อาจจะไม่มีคนเอามาให้หรือโดนห้ามหรือก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ยังมีอยู่บ้างนะ ยังมีอยู่บ้าง ซึ่ง เนี่ย แถวนี้จะวิ่งผ่านไปหมดเลย ครับ วิ่งเพ่นพ่านไปหมด กระรอก ซึ่ง แถวบ้านลุงผ.อเนี่ยกระรอกเล็กๆกระรอกสีแบบนี้จะไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมี นี่ก็คือผืนป่า นะครับผืนป่าที่ น่าจะเป็นปอดแห่งหนึ่งในการฟอกอากาศหายใจ ของ ของในในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่คือ เศษเสี้ยวนะครับเศษเสี้ยว ของพื้นที่เองนะครับจริงๆแล้วพื้นที่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่มีกว้างขวาง นะกว้างขวางเลย นะ ซึ่งนี่ก็เศษเสี้ยวเล็กๆนะเศษเสี้ยวเล็กๆก็ถ่ายพวกเราดูรอลุงผ.อนี่ตอนนี้ไม่ค่อยจะได้ทำคลิปอะไร นะครับ โอเคนะ ก็คิดว่า ลุงผอก็พาเราไปเที่ยวตามหาดู ผิดหวังนะค่อนข้างจะผิดหวัง ไม่ผิดหวังร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าผิดหวังได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะได้เห็นเล็กๆน้อยๆนะไม่มากเพราะว่า แต่ก็อย่างน้อยก็พาพวกเราเดิน ชมบรรยากาศของสวน นะสวนป่าเอาลุงผอเรียกว่าสวนป่ากันแล้วกัน <laughs> ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นใครที่รู้จักสายพันธุ์ต้นไม้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับคนโดยเฉพาะคนในพื้นที่ โอเคนะครับ นะ ก็พาเดินป่าในเมืองกันบ้างวันนี้นะครับเพราะลุงผอก็เป็นคนป่าคนเขา นะ จะให้เดินทำคลิปในเมืองก็ใช่ที่ นะก็พาเข้าป่ากันแหละ แต่เป็นป่าในเมืองนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผอก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์มาก นะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่องลุงผอให้ลุงผอด้วยนะครับ สวัสดีครับ